ด้านนี้ โปตัวใหญ่
อ่ารถจอดดีๆก่อน
จอดดีๆเราจะไปเจอกับฮิปโปตัวใหญ่ ดุด้วยนะฮิปโปเนี่ย
เอ้ยนู่น
ไป
ดูแม่นู่น
ฮิปโปจะกัด <laughs> ไปไม่ให้ไปให้ฮิปโปกัดเลยไป นี่ เราจะไปดูฮิปโปกัน เมื่อเราดูคาบิบาร่ามันก็เราต้องไปดูฮิปโป อยู่ไหนเนี่ยอยู่ในน้ำเปล่า โอ้นี่ไง เจอละ
เดี๋ยวนี่ข้างล่าง
โอ้โห ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีอุ้ยลุกขึ้นมันจะลุกขึ้นเปล่า ไม่หรอกมั้งมีตัวข้างล่างตัวหนึ่งอะ นั่น มันเหมือนกำลังหลับอยู่
มันหลับไง
สามารถมาทางเข้าได้ตรงนี้เพื่อเช็ดปิโป บางตัวก็นอนอยู่ในน้ำ มีไหมตรงนี้
ไม่มี
ไม่มี
มันมีฝั่งละสองตัว
ฝั่งละสองตัว
อยู่เป็นคู่
มันเหมือนมันจะลุกอ่ะ
มันจะลุกอะไรมันนอน
หลับตาด้วย อุ้ยขนลุกมาก
ตัวใหญ่เปล่า
ตัวใหญ่แต่ขนลุกมาก
ไปดูเพนกวินกันเร็ว
ไปดูเพนกวินไปดูเพนกวิน เพนกวินอยู่ทางนู้น